สำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้คุณเป้เป็นเทศกาลของมะยงชิด
ครับ ครับผม ใช่ คือหนึ่งชั่วโมงเต็มๆวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะเรามีหลายเรื่องมากๆนะฮะแต่นะฮะเราจะเริ่มต้นด้วยมะยงชิดกันก่อน
กำ
เพราะว่า
ใช่
มะยงชิดนี่เป็นผลไม้ที่คนเนี่ยชอบมากๆแบบ crazy เลยอ่ะ
และที่สำคัญไม่ได้มีให้กินตลอดทั้งปี
ถูก
มีแค่ช่วงหนึ่งของปีเท่านั้น ปีหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่เดือน
ครับ
ต้องรีบทานนะ ซึ่งเขาก็จะออกกันมาหลากหลายในแต่ละจังหวัด
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้นะคะ ที่กำลังออกสู่ตลาดเลยเนี่ย และใครๆที่ชื่นชอบเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะวันนี้ค่ะเราจะพากันไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ผู้ปลูกมะปรางมะยงชิดของจังหวัดพิจิตรกันค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรเราจะพาไปชมแหล่งปลูกมะยงชิดพันธุ์ไข่ไก่ ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง หรือลำดับต้นๆของประเทศไทย จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
โดยภาพรวมปีนี้นะฮะผลผลิตทาง จังหวัดพิจิตรเราที่ปลูก มะยงชิดเราเนี่ยทางกลุ่มเราเนี่ยจัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะยงชิดมะปรางหวานจังหวัดพิจิตร จดทะเบียนประมาณหกสิบแปดรายแต่พื้นที่เกษตรกรเนี่ยครับประมาณสักสามร้อยรายถ้าพื้นที่รวมในจังหวัดเนี่ยประมาณสัก สี่พัน ไร่ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในเขตประเทศไทยก็ได้นะในเขตภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ข้อดีของมะยงชิดที่เขตพิจิตรเราเนี่ย คือเป็นที่ขึ้นมาขึ้นโซนเหนือนะฮะอากาศมันใช้ได้ นะสังเกตไหมฮะผิวเนี่ยมันจะเป็นผิวอมส้ม แต่ถ้าพื้นที่ไม่มีความหนาวเท่าไหร่เนี่ยมันจะออกสีเหลือง แล้วก็เนื้อจะแข็งกรอบเพราะบางโซนเนี่ยจะเป็นลูกรังถือว่าเป็นคุณภาพดีที่สุดในในประเทศไทยแล้วครับ ได้รับการแบบ ยอมรับ แม้แต่นครนายกยังสั่งมะยงชิดเราไปขายเลยเพราะปีนี้มันมีสภาพอากาศที่แปรปรวนมากมะยงชิดนครนายกเจอจังหวะฝนตก พิจิตรบางส่วนก็โดนนะปีนี้ถือว่าภาพรวมความเสียหายมากแต่ก็ส่งผลดีกับการการตลาดของเรา ราคาปกตินี่เป็นรุ่นสองนะครับรุ่นในฤดู ราคาจากสวนเนี่ยตอนนี้ราคา เบอร์รวมยังร้อยสามสิบครับถ้าคัดเป็นเบอร์ก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วถือว่า จัมโบ้ ถ้าแต่ถ้าจัมโบ้ซึ่งใหญ่กว่านี้นะครับลูกประมาณสิบ สิบสี่ใบโลเนี่ยเราขายกันถ้าขายออนไลน์ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยบาทต่อกิโลซึ่งของพิจิตรนี่มีลูกค้านี่สั่งจองโอนล่วงหน้านะครับไม่มีการจองเอ่อโอนเงินแล้วก็ชำระเงินล่วงหน้าวันนี้ที่สวนเราก็ อย่างน้อยสี่ สี่ห้าร้อยโลครับประมาณครึ่งตัน ซึ่งได้รับการตอบรับดีมากโดยเฉพาะมะยงชิดจัมโบ้เรานะครับ
แล้วเราจะนำสิ่งดีๆจากทั่วประเทศมาให้ท่านได้ติดตามชมกันในตอนต่อไปครับ คณกฤช มัชฌิมารายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ
นี่เอาแค่เริ่มต้นมาให้ได้ดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอติดตามในตอนต่อไปด้วยเกี่ยวกับมะยงชิดจากจังหวัดพิจิตรคือหลายจังหวัดเขาปลูกแล้วก็ปลูกได้ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ